สุภาษิตบทที่ 23 ข้อที่ 33 ตาของเจ้าจะเห็นสิ่งแปลกๆและใจของเจ้าจะพูดตลบตะแลงเมื่อเจ้ากินมันเข้าไปในร่างกายเมื่อเจ้าดื่มมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในที่สุดตาของเจ้าจะเห็นสิ่งแปลกๆตาของเจ้าจะเริ่มเห็นถูกเป็นผิดผิดเป็นถูกเห็นสลับกันเห็นกลับกันไปหมดตาของเจ้าก็จะเริ่มเห็นผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนแต่เป็นภรรยาของคนอื่นเห็นโสเภณีต่างๆก็รู้สึกโอ้ใจของเจ้าก็จะถูกดึงเข้าไปอ้อมกอดของการล่วงประเวณีของการทำผิดต่างๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆใจของเจ้าจะพูดตลบตะแลงคำพูดของเจ้าก็จะทำบาปมากขึ้นคือสรุปว่าใครก็ตามที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามกับดักแห่งการเริงสำราญในโลกนี้มันจะไม่หยุดแค่นั้นมันจะเริ่มนำคนคนนั้นเนี่ยไปสู่การทำผิดที่มากขึ้นเขาจะเริ่มรู้สึกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยแค่นี้เองนิดๆหน่อยๆใครก็ทำกันมันก็เป็นธรรมดาก็ทำไปเรื่อยๆเขาจะเริ่มโกหกเขาจะเริ่มบิดเบือนความจริงเขาจะเริ่มไม่ซื่อสัตย์เขาจะเริ่มอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งมัวเมาของโลกนี้วางกับดักเราเต็มไปหมดเลยเพื่อจะดึงชีวิตของเราลงเพื่อจะทำลายชีวิตของเราเพื่อจะทำให้ตาของเราเห็นสิ่งแปลกๆคือเห็นไม่ถูกอ่ะเห็นสิ่งที่ผิดกลายเป็นสิ่งที่ถูกไม่เห็นจะเป็นไรเลยเพื่อเงินเรายอมสักหน่อยแล้วกันเพื่อจะได้มีแฟนเอานะยอมสักหน่อยแล้วกันแม้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกแต่ก็ถูกแล้วกันแล้วใจของเจ้าจะเริ่มพูดตลบตะแลงคำพูดโกหกคำพูดบิดเบือนคำพูดไม่ซื่อสัตย์ก็จะออกมาจากปากของเจ้าซึ่งในยามปกติเจ้าจะไม่พูดอย่างนั้นแต่ว่าเพราะว่ายามที่เจ้าเมาเนี่ยเจ้าก็เลยเริ่มพูดอย่างนั้นพูดสิ่งสกปรกพูดสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์พูดสิ่งลามกพูดสิ่งที่ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพูดสิ่งที่บิดเบือนดังนั้นในข้อนี้ให้เรามาชันสูตรใจของเราว่าวันนี้เนี่ยหากใจของเราไม่ได้ถูกมอบให้กับพระเจ้าแต่ถูกยกให้กับสิ่งยั่วยวนแห่งโลกนี้อาการที่ตามมาก็คืออาการมึนเมาอาการมึนเมาเมาอะไรก็แล้วแต่เมารักเมาเงินเมาอะไรก็แล้วแต่นะเมาชื่อเสียงเมาสิ่งต่างๆแห่งการยั่วยวนแห่งโลกนี้เนี่ยมันจะส่งผลทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นในชีวิตของเราและมันจะทำให้เกิดการผิดปกติในฝ่ายวิญญาณสิ่งที่เราเคยเห็นว่ามันเป็นบาปเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่เห็นจะบาปเลยสิ่งที่เราเคยเห็นว่าโอ้โหสิ่งนี้สมควรทำถวายแด่พระเจ้าจะถือว่าเสียเวลาน่าเบื่อเหลือเกินอาการอย่างหนึ่งที่เห็นง่ายๆของคนเหล่านั้นที่เริ่มเมาแล้วนะฮะเริ่มเมาสิ่งที่โลกนี้ชวนไปเนี่ยเขาจะไม่อยากอ่านพระคัมภีร์เพราะว่ามันสิ่งไร้สาระไม่เห็นสำคัญเลยเขาจะไม่อยากอธิษฐานต่อให้เขาอธิษฐานก็อธิษฐานแป๊บเดียวกันรู้สึก guilty รู้สึกผิดแค่นี้ให้อธิษฐานเฉยๆอ่านพระคัมภีร์ก็อ่านแป๊บเดียวอ่านเฉยๆอ่านไม่ได้ใส่ใจอะไรกิจกรรมต่างๆฝ่ายวิญญาณจะถูกลดทอนความสำคัญลงในชีวิตของเขาเพราะว่าเขากำลังมึนเมาตาของเขาเนี่ยเห็นสิ่งที่ผิดคำพูดของเขาจิตใจของเขาเริ่มไขว้เขวแล้วก็เบลอไปจากทางที่ถูกต้องหากวันนี้คุณกำลังเมาขอพระเจ้าช่วยคุณให้ส่างเมาโดยด่วนกลับมาหาพระเจ้าขอโทษพระองค์และขอพระองค์ทรงช่วยคุณที่จะนำใจของคุณมอบให้กับพระองค์แต่เพียงผู้เดียวจะไม่แสวงหา สิ่งยั่วยวนสิ่งล่อลวงและความสุขสำราญแห่งโลกนี้แต่จะแสวงหาพระองค์แต่เพียงผู้เดียวให้ชีวิตของฉันไม่ได้อยู่เพื่อความสุขสำราญของฉันในโลกนี้แต่จะขออยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่ฉัน